ไหนๆ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาใครได้ตามดราม่าใหญ่ในบ้านเรากันบ้าง ผมมั่นใจเลยว่าหลายคนอาจจะต้องเคยเห็นผ่านตากันมาเยอะ กับข่าวดราม่าระหว่างการแข่งขัน Valorant ที่เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โตกันเลยทีเดียว เกี่ยวกับเรื่องของพิธีกร หรือนักพากย์เกมที่ไม่ให้เกียรติผู้เข้าแข่งขันบางคน ใช้คำพูดสองแง่สองง่ามกับนักแข่งบ้างล่ะ ไหนจะไม่ยอมทำการบ้านเกี่ยวกับตัวนักแข่งอีก เรียกได้ว่าโดนชาวเน็ตถล่มกันแบบยับ มหากาพย์สงครามในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะมาสรุปเพื่อฟังกันเองครับ เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าทาง Valorant Thailand ได้จัดการแข่งขันรูปแบบเปิดประจำปี 2024 ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์บ้านเรา ด้วยชื่อทัวร์นาเมนต์ว่า Valorant MahaSongkarn Open Tournament 2024 ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่เปิดให้ผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าไปลงแข่งขันได้แบบอิสระ โดยก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขันทัวร์นี้อย่างเป็นทางการ มันก็จะมีแมตช์สนุกๆ จัดขึ้นให้คนดูได้ดูก่อนนั่นเอง โดยการเชิญอินฟลูเอนเซอร์ตัวตึงจากทั้งในวงการเกม ยูทูบเบอร์ และก็สตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียง มาใส่นัวกันแบบยับ เพื่อเรียกสีสันให้กับทัวร์นาเมนต์และคนดูในชื่อของมหาสงกรานต์ All Star Showdown โดยที่ไอ้เจ้าแมตช์รวมดาวเนี่ยแหละ มันก็ได้มีการเชิญอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงของไทยรวมมาทั้งหมด 4 ทีมด้วยกัน นั่นก็คือทีมตัวแม่ที่เป็นทีมหญิงล้วนหนึ่งเดียวในการแข่งขัน ตามมาด้วยทีมวัดป่า นักยิงบลิงบลังบลังบลมแหมอ่านชื่อทีมเสร็จเพลงก็ลอยเข้าหัวมาเลยนะครับเนี่ย มาต่อกันที่ทีมพวกเราคือลูกพ่อ และสุดท้ายทีมยิงให้โฮ่ง ซึ่งทั้งหมดก็จะมีพิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการเป็นคุณ Edwin และก็ Huahed ที่ได้รับเชิญให้มาพากย์ในรายการโชว์แมตช์นี้สำหรับใครที่อยู่ในวงการ e-sport และวงการสตรีมเมอร์สักพักใหญ่แล้วเนี่ย ก็น่าต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับพี่สองคนนี้กันมาบ้าง ไม่มากก็น้อย อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพ แต่ได้รับเชิญมาเพื่อสร้างสีสันให้กับการแข่งขันเท่านั้น ซึ่งคู่ที่ต้องขึ้นมาซัดนัวกันเป็นทีมแรกก็คือทีมตัวแม่กับทีมวัดป่า ซึ่งถือได้ว่าเป็นการเจอกันระหว่างทีมสาวสวย และทีม Vtuber ซึ่งทั้งสองทีมก็มีฐานแฟนคลับของตัวเองในระดับที่สูงมากเลยทีเดียวสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่า Vtuber คืออะไร เราก็สรุปให้ฟังสั้นๆ ว่า Vtuber เนี่ยเป็นการใช้ตัวละครสมมุติแทนที่ตัวเองโดยไม่ได้เปิดหน้า ซึ่งการแข่งขันเนี่ยก็เริ่มขึ้นแบบที่ไม่มีท่าทีว่าจะเกิดเรื่อง คนแข่งก็แข่งไป นักพากย์สองคนก็ entertain คนดูไปตามหน้าที่ แต่ตรงนี้เนี่ยแหละที่มันเป็นปัญหาที่เป็นประเด็นอย่างแรกเลยก็คือช็อตที่สัมภาษณ์ทีม Vtuber ที่นักพากย์ทั้งสองคนพูดในเชิงประมาณว่าไม่ได้เข้าใจในบทบาทของแต่ละคนภายในทีมเลยแม้แต่น้อยทำให้หลายคนตั้งคำถามว่านี่พวกเอ็งได้ทำการบ้านกันมาก่อนไหมเนี่ย
คุณผู้ชมงง เฮ้ยทำไมไม่เห็นหน้าไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย
ยังไงครับคุณก๊อฟ
อันนี้คือ มันเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอวตารแทนตัวอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่รู้เจตนาหรืออะไรนะ
อืม
แต่ถือว่าแปลกใหม่พอสมควร
ครับ
เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์อินฟลูเอนเซอร์ปกติเขาอยากจะแบบโชว์หน้าโชว์ตาเปิดกล้องอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่นี้ผมว่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่
อ่าครับ
หรือว่าแบบเขาออร่าจับ
ครับ เอ้ยอันนี้จริงนะคุณก๊อฟเพราะว่าเราปกติเราไม่ค่อยเจออินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่ามีแบบว่าเป็นแบบอวตารอย่างนี้นะถือว่าแปลกใหม่นะ
บุคคลลึกลับ ถูกต้องครับ ถูกต้องก็อารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ in character นะ
อาใช่ ครับใช่ๆๆเขาก็มี
in character
character ในโลกออนไลน์ของเขาเหมือนกันครับผม
ครับผม อันนี้เป็นทีมที่2นะครับผมทีมที่2
ครับผม
นอกจากนี้ก็โดนวิจารณ์เพิ่มว่าพิธีกรไม่มีความเป็นมืออาชีพ ไม่จำชื่อผู้แข่งขัน ไม่ให้เกียรติผู้แข่งขันอีกต่างหาก แค่ 3 ประเด็นนี้ก็อ่วมหนักแล้ว แต่ก็ยังมีประเด็นขึ้นมาให้แทงซ้ำกันแบบยับ
เออๆเฮ้ยแต่เฮ้ยขอถามนะอันนี้อยากรู้ส่วนตัวผมอยากรู้อันนี้คือ
ได้ครับผม
ครับ
อวตารของชื่ออะไรนะครับอันนี้อวตารของคุณอะไรนะครับ
ผมชื่อบาเบลนะครับผม
อ๋อคุณบาเบล
บาเบล ใช่ครับคุณบาเบลนะครับผม
ครับผม
โอ้โฮ
ก็คือมี โอ้โห accessory คือตาสีเหลืองด้วยผมอยากจะ
เออ
อ๋อ
ไปอยู่ในโลกของการ์ตูนบ้าง
อันนี้เหมือนหลุด
ตาก็แหลม
มาจากอานิเมะนะคุณก๊อฟเหมือนเขาหลุดมาจากอานิเมะเลยอะ เพราะว่าจะต้องแชร์ให้ฟังก่อนว่า Valo เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าสาวๆเล่นเยอะเรามาเล่นแล้วเราก็ใจฟูไงถูกไหมล่ะเออเล่นให้เจอเสียงสาวๆบ้าง
อ่า บาเบลเวลาเล่นกับสาวๆบ้างไหมครับคุณบาเบล
อา
อ๋อ
มีไหมฮะแบกสาวๆ
ผมเป็น ไม่ครับผมเป็น Solo Player ครับผม
solo player
อืมแต่คุณก๊อฟสังเกตดีไหมเมื่อกี้ตอนพูดเขาเขินแล้วหน้าตัวละครเขาแดงด้วยนะ
ใช่ถูกต้องครับ
อ้าว เหรอ
ผมว่าแปลกๆนะคุณบาเบลอันนี้อาการมันออกนะมันออกผ่านตัวละครเลยนะเนี่ย
แสดงว่า
หรือไปดูกันที่ช็อตนี้ก็ได้ที่สัมภาษณ์สาวๆจากทีมตัวแม่ แล้วมีการเล่นมุกที่ชวนให้หลายคนต้องขมวดคิ้ว คนเขาก็เลยสงสัยว่าพิธีกรต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ เล่นกันแบบนี้ถ้าเพลาได้ก็เพลาหน่อยนะ แถมพอสัมภาษณ์สาวเสร็จก็ยังมีการบอกให้เริ่มแข่งเลย ไม่ต้องสัมภาษณ์ทีมต่อไปแล้ว ซึ่งคำพูดนี้มันก็ได้ให้แฟนคลับของฝั่งทีมวัดป่าเนี่ยยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่เพราะพูดเหมือนไม่ให้เกียรติทีมของยูทูบเบอร์เลยสักนิด ผิดหรือไม่ผิดใช่หรือไม่ใช่ ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ว่าทุกคนจะมองยังไง
ขอเหมาได้ไหมขอเหมาได้ไหม
เฮ้ยคุณก๊อฟไม่ได้เออ
ไม่ คุณช่วยเอามือของคุณเนี่ยให้มันเห็นในจอได้ไหมผมไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่เนี่ยมือคุณชอบมือลงไปข้างล่างเนี่ย
ไม่ก็อยู่ไม่ผมสำรวมไงผมสำรวมไงผมเออเก็บมือเก็บไม้เก็บมือ
หมั่นเคี้ยวหรืออะไรไม่หมั่นเคี้ยวหรืออะไรหมั่นเคี้ยวเหรอ
คือคุณรู้เหรอผมหยิกขาตัวเองอยู่ คุณรู้เหรอ
ไม่รู้อยู่
ว่าผมหยิกขาตัวเองอยู่
เก็ บอาการหน่อยคุณ
ทำไมต้องหยิกด้วยอะ
เก็บอาการหน่อยครับเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อยวันนี้เรามาเป็นนักพากย์ครับผม
<chuckles> ครับผม ครับผม
เก็บอาการหน่อยครับเราไม่ใช่นักแข่งนะฮะถ้าสมมติว่าไหนเป็นนักแข่งเดี๋ยวเราจับมือสอนนะครับผม
ได้ครับผมได้ครับ อา อ้ายคุณก๊อฟก็พูดเกินไป
พูดเล่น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 โอเคขอบคุณน้องแพทจากทีมตัวแม่นะครับตัวแทนจากทีมขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปแล้วไปเลยพี่เข้าไปแข่งเลยครับ
เฮ้ยไม่ได้ต้องอีกทีมก่อน
ไม่ต้อง ไม่ต้องสัมภาษณ์ทีมแล้วครับ
เออต้องอีกทีมก่อนสิ
อ๋อ
อันนี้ต่อไปก็จะเป็นทีมวัดป่านักยิงบิงบลังบลังบลม
ครับ ครับผมจริงๆอ่านชื่อย่อก็ได้
คุณก๊อฟผมว่าจริงๆเนี่ยคุณถามชื่อก่อนเลยผมอยากรู้มากว่าชื่อทีมเขาตั้งจากอะไรวะผมไม่เข้าใจเลยเขาตั้งจากอะไร
ไอ้ตั้งจากอะไรไม่เท่าไหร่ถามว่าใครเป็นคนตั้งดีกว่า
<laughs>
ต่อมาในระหว่างที่2ทีมกำลังแข่งขันกันอยู่เนี่ย อีกอันที่เป็นประเด็นเลยก็คือการที่ตั้งคำถามกับทีมสาวๆว่านี่ใช่ผู้หญิงเล่นจริงหรือเปล่า ไม่เหมือนผู้หญิงเล่นเลย ซึ่งตรงนี้หลายคนที่ได้ฟังก็ไม่พอใจว่า แล้วผู้หญิงเล่นแบบนี้ไม่ได้หรือไง พูดจาไม่ให้เกียรติผู้แข่งขัน มีเจตนาเหยียดเพศหรือเปล่า เรื่องราวมันก็เลยยิ่งใหญ่โตขึ้นกันเข้าไปใหญ่
โอ้โห
เออผมมีคำถามว่าอันนี้ผู้หญิงเล่นจริงๆเปล่าครับ
โอเค ใช่ใช่ครับ
ไม่ดูทำไมมัน
ผู้หญิงครับ
ดูเข้าข้อจังเลยครับ
ดู skill การ play การเล่นของเขาแล้วแบบว่า รู้สึกว่าเสี่ยงก็คือแบบหลบเลยนะ
ใช่ครับแล้วรอเพื่อนเข้ามาคอร์สอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่ผู้หญิงเล่นแล้วนะนี่มันระดับแบบว่าโปรแบบผู้ชายเล่นกันแล้วนะ
นอกจากนี้ภายในเกมที่วัดป่าเป็นฝ่ายเสียเปรียบและแพ้ให้กับทีมตัวแม่อยู่หลายครั้ง ทางทีมพากย์ก็ได้มีการใช้คำพูดที่เหมือนจะไม่ให้เกียรติกับผู้เล่นอย่างการพูดว่าเล่นโง่บ้างอะไรบ้างนั่นเอง
เมื่อกี้เรายังบอกเขาอยู่เลยเรายังไปขิงเขาอยู่เลยไปจับมือสอนเขาอยู่เลยดูเป็นไงดูเขาเล่นดิ
จริงครับตอนนี้ดูแล้วเขาน่าจับมือเราสอนไม่ว่าเราตกกระบาลแล้วด้วยครับถ้าเรายังเล่นโง่อยู่ฮะ
<laughs>
<laughs> เล่นกันเล่นกันขนาดนี้ฮะ
โอ้ my god
แต่ถ้าฟังให้ดีเนี่ยในบริบทนั้นของนักพากย์ทั้งสองส่วนตัวผมมองว่าเขาไม่ได้พูดถึงผู้แข่งขันแต่เป็นตัวเองมากกว่าเพราะเขายังบอกอยู่ว่าตอนแรกจะไปจับมือสอนสาวๆเล่นแต่ตอนนี้ต้องเป็นฝั่งสาวๆมากกว่าที่สอนพวกเขาถ้าหากพวกเขาเนี่ยยังเล่นโง่อยู่ตั้งหากไม่ได้หมายถึงทีมของฝั่ง Vtuber เลยซึ่งนี่ก็เลยแล้วแต่คนจะมองว่ามันเป็นยังไงกันแน่อย่างไรก็ตามระหว่างการพากย์ของพิธีกรทั้งสองคนในช่องแชทเองก็เริ่มมีการใช้คำพูดไม่ดีกับทางของวัดป่าอยู่บ้างทำให้แฟนคลับของ Vtuber รู้สึกไม่สบายใจยิ่งได้ฟังคำพูดของพวกพี่แกแล้วเนี่ยก็อาจจะเข้าใจผิดไปได้บ้างอย่าเพิ่งตีกันเลยนะครับยังไงก็ตามทีมของ Vtuber มีผู้เล่นที่เล่นกันเป็นจริงๆแค่3คนเท่านั้นส่วนอีก2คนที่เหลือเป็นมือใหม่แกะกล่องเพิ่งเข้ามาเล่นเลยมันก็ไม่แปลกที่จะแพ้ทีมตัวแม่แต่ขอร้องอย่าใช้คำพูดรุนแรงใส่กันเลยจะดีกว่าถึงอย่างนั้นหลายคนก็มองว่านักพากย์ทั้งสองคนเนี่ยไม่มีความเป็นมืออาชีพไม่ผ่านอย่างแรงไหนจะเรื่องของการใช้คำพูดการเล่นมุกสองแง่สองงามสารพัดอย่างให้ด่าเต็มไปหมดถึงขนาดที่กลายเป็นแฮชแท็กกันในทวิชกันใหญ่โตถึงขั้นเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวนักพากย์กันเลยทีเดียวและหลังจากที่เป็นประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์กันสักระยะทาง FPS Thailand ก็ได้มีการออกมา take action เกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกนักพากย์แต่ก็ได้รับความคิดเห็นของทุกคนเอาไว้แล้วซึ่งหลังจากนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนักพากย์เป็นชุดใหม่แทนแต่ชาวเน็ตก็ดูเหมือนจะยังไม่พอใจและเรียกร้องให้ทางนักพากย์ทั้งสองคนออกมา take action หรือขอโทษอะไรบ้างซึ่งล่าสุดทาง Edwin ก็ได้มีการออกมาแถลงการขอโทษในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องที่ไม่ยอมทำการบ้านเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันมาก่อนในจะเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Vtuber เขาก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้เรียนรู้มันเหมือนกันส่วนเรื่องของการเล่นมุกที่แบบว่าแซวสาวในเชิงสองแง่สองง่ามเขาก็บอกว่าต้องการให้มันสนุกสนานเฮฮาเท่านั้นซึ่งตรงนี้ก็อาจจะคิดน้อยไปหน่อยและก็ได้มีการทักไปคุยกับอีกฝ่ายโดยตรงถึงจะสนิทกันก็ตามแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องที่สัมภาษณ์จะโอเคกับเรื่องนี้ไหมแต่เขาก็ได้ขอโทษกับเจ้าตัวไปตรงๆแล้วในส่วนของคุณบาเบลเขาก็ได้ขอโทษผ่านผู้จัดการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เจ้าตัวรู้สึกไม่สบายใจ เขาก็ได้มีการขอโทษแล้วเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการวิจารณ์การเล่นเปรียบเทียบชายหญิงเนี่ยเขาก็ได้มีการอธิบายเพิ่มว่าถูก brief มาก่อนการ stream ว่าเขาทั้งสองคนจะต้องเลือกฝั่งการสร้างเป็นคอนเทนต์ในเชิงขิงกันไปมา ฝั่งที่ใครเชียร์ชนะ อีกฝั่งก็จะถูกทำโทษ มันก็เลยเกิดเป็นความเข้าใจผิดว่าทำไมถึงพากย์ลำเอียงจัง ซึ่งตรงนี้มันถูก brief วางเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้ว เลยเลือกฝั่งกันล่วงหน้ากันยันวันที่ 2 ด้วยซ้ำแต่ภาพที่มันสื่อออกไป มันก็เลยดูไม่เป็นกลาง หาว่าเขาเหยียดเพศบ้าง หาว่าผู้หญิงไม่เก่งบ้าง ซึ่งตัวของเขาก็เข้าใจและขอโทษทุกคนที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ส่วนเรื่องที่บอกว่าผู้เข้าแข่งขันโง่เนี่ย ตรงนี้เราก็พูดกันไปแล้วว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดของใครหลายคน ในบริบทมันไม่ได้มีการพูดถึงนักแข่ง อะไรที่ผิดเราก็ว่าไปตามผิด อันไหนไม่ผิดเนี่ยก็อย่าสร้างเรื่องให้มันมากขึ้น ถัดมาก็คือเรื่องที่เขาโดนตีเกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพ Edwin บอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่ใช่มืออาชีพ เขาคุยกับทีมงานแล้วว่าเนี่ยชื่อ skill เป็นยังไงเขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำแต่ทีมงานก็บอกว่าไม่เป็นไร อยากให้มาเป็นคอนเทนต์ เพราะมันคือ show match อยากให้สตรีมเมอร์เล่นกันแบบ show match ขำๆ ทีมงานถึงเลือกเขาไปพากย์และด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นมืออาชีพ มันก็เลยถูกตีความออกไปต่างๆ นานาว่า พวกเขาคือนักพากย์เขายังยืนยันตรงนี้ว่าตัวของเขาเองไม่ใช่นักพากย์และขอโทษจริงๆต่อวงการนักพากย์ทั้งหลาย ที่ก่อให้เกิดการเปรียบเทียบในกลุ่มของนักพากย์กันเอง สุดท้ายถ้าการพากย์ในครั้งนี้มันไปกระทบใครต่อใคร กลุ่มแฟนคลับ หรือ community กลุ่มไหนก็ต้องขอโทษจริงๆ Edwin ยังบอกอีกว่า งานนี้เขาจะไม่รับเงินทุกบาททุกสตางค์ขอรับผิดชอบในส่วนนี้ อย่างที่ 2 อาจจะลำบากใจสักหน่อย แต่ก็ทำใจมาแล้ว โดยเขาจะรับผิดชอบด้วยการหยุด stream 1 เดือน ไม่เพียงแต่คำพูด และการยกเลิกทุกงานที่ติดต่อมาแล้วในช่วงของเดือนนี้ ขอรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้น ต่อสิ่งที่ได้ก่อเอาไว้ทั้งหมด
ดังนั้นอย่างที่บอกขอโทษด้วยครับขอโทษทุกท่าน นะครับขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมรับผิดชอบแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ ติดตาม support ทุกคนและขอโทษ subscribe ทุกคนด้วยที่บางคนเพิ่งต่อไปผมขอโทษจริงๆครับ ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆนะครับขอโทษมากๆไม่รู้จะขอโทษยังไงเพราะว่าบางคนเพิ่งต่อ sub ไปด้วยนะครับอันนี้ขอโทษจริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอันนี้ในเรื่องส่วนของ subscribe นะครับก็ถ้าเกิดว่า refund ได้ก็ refund ก็ได้ครับผมเข้าใจ ขอโทษคนที่ติดตามทุกคนแล้วก็ขอโทษคนที่มองว่า มองผมเป็นแบบอย่างหรือมองผมว่าเป็น ต้นแบบหรืออะไรก็ตามมัน อย่างที่บอกผมผิดพลาดครับผมผิดพลาดผมต้องแก้ไขแล้วก็เวลาผมสักหน่อยให้ผมได้ คิดทบทวนตัวเองให้ผมได้อยู่กับตัวเองให้ผมได้แบบ เผชิญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นขอบคุณที่แบบว่าบางที ให้พลังด้านบวกกับตัวผมที่แบบว่าบางที เอาตรงๆเหมือนก็เหมือนปิดหูปิดตาให้ผมไม่ต้องไปเจอเรื่องที่แบบว่ามันแย่ๆซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมาตลอดขอบคุณทุกคนที่ support กันผมว่าหลังจากนี้1 เดือนให้ผมได้เผชิญกับโลกตรงที่ผมควรต้องเจอบ้างแล้วล่ะ ควรต้องเจอกับปัญหาที่ผม ก่อหรือปัญหาที่ผมสร้างขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ขอประทานโทษทุกคนแล้วก็วันนี้น่าจะเท่านี้ครับ ขออนุญาตกลับไปจัดการความรู้สึกตัวเองจัดการกับ ตัวเองสัก1 เดือนเต็มๆนะครับ และวันนี้ก็ขออนุญาตลากันเท่านี้ไม่เจอกัน1เดือนถึงพวกคุณทุกคนครับถึงพวกคุณทุกคนก็ไปตามดูสตรีมเมอร์ท่านอื่นหรือว่าสตรีมเมอร์คนไหนก็ได้นะครับแล้ว1เดือนเจอกันครับเจอกัน ขอเวลา1เดือน เจอกันครับคน
โอ้โห สปิริตเอาเรื่องเลยเนี่ยพี่ชาย หลังจากคลิปนี้ได้ถูกแชร์ออกไป หลายคนที่ได้ฟังก็ออกมาแสดงความขอบคุณในสิ่งที่ Edwin ได้ออกมาขอโทษนั่นเอง แถมยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าคนเราก็ผิดพลาดกันได้ ปรับปรุงและพัฒนากันต่อไป ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางส่วนที่ออกมาตำหนิพี่แกอยู่ เรียกได้ว่าไม่มีเค้าโครงว่าจะจบลงง่ายๆ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วล่ะครับว่า หลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไร มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ